หยอง หยองเอ้ย กินข้าวไหมลูก กินน้ำบ่ นางคิดฮอดคุณป้าคิดฮอดคุณพ่อ ถ้าพ่อไม่อยู่นางก็จะเป็นอย่างนี้แหละอย่านอน ข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่ดื่ม รอจนกว่าพ่อจะมา นอนฟังเสียงรถว่าพ่อสิมาไป ถ้ายินเสียงรถปั๊บเนี่ย นางก็จะวิ่งแบบ ไปยืนรอที่ประตูข้างๆโรงรถ แต่พ่อมาดึก ถ้าพ่อมาดึก ถ้าถ้าเปิดไฟปุ๊บนี่นางก็จะลุกออกจากที่นอนนี่แหละเนี่ย ลุกออกจากเบาะก็จะเดินออกไปข้างนอก ก็จะไปนั่งรออยู่ทางโน้นนู่นออกไปตรงประตูนี้ นางก็จะออกไปรอพ่ออยู่ตรงที่หน้าบ้าน จะไปนั่งชะเง้อรอพ่อเพิ่นรอจะมาพ่อเพิ่นมาพุ่นละจังสิเข้าบ้านแต่พ่อเพิ่นมาเพิ่นก็สิแล่นมีความสุข กระโดดย่องแย่งย่องแย่งของแข้งของขาพ่อเพิ่นอยู่ล่ะ จะอยู่ในสายตาพ่อจะอยู่ในสายตาของนางตลอด <laughs> บ่สนใจผู้ใดหยองเอ้ยหยองได้ยินแม่เว้าบ่ลูกนี่แม่เว้าพื้นได้นี่เว้าพื้นอีหลาได้นี่บ่สนใจเลยโอ้ยอีนางน้อยเอ้ยไหนดูสิเพิ่นนอน <laughs> นอนเอ้ยเฮ็ดตาพิงๆอยู่สิงตาเบิ่งเขาสิงตาเบิ่งแม่ไหนเบิ่งสิงตาเบิ่งแม่ติหอมเด้ตัวนี้หอมเออเห็นบ่เห็นไหมบ่สนใจไม่ใช่พ่อเขา แม่เป็นคนใจร้ายติละใจร้ายอีหยังไม่อาบน้ำให้บ้านทาแป้งให้พร้อมหวีผมให้นำดูสิโอ้ยหยองเอ้ยหยองอืมเดี๋ยวพ่อก็มา แป๊บเดียวพ่อก็มา พ่อไปทำงาน พ่อไปทำงานนะคะ อยู่บ้านกับคุณแม่ ข้าวก็ไม่กิน น้ำก็ไม่กินชะเง้อนั่งคอยรถผู้ใดมานางสิจำได้ รถพิตัดเข้าบ้านเนี่ยนางก็นางก็บ่สนใจ รถพี่กี้เข้าบ้านเนี่ยนางก็บ่สนใจ แต่ถ้ารถพ่อเนี่ยมาปุ๊บนางสิรู้จักทันทีเลย จะลุกวิ่งแบบหันเลยเป็นหน้าท่าแปลกว่ะฮักกันยังกระดักกระดอนั่นล่ะ